ยังไงวะเนี่ย
ไหนล่ะไอ้วิเชนนี่ บอกว่าจะเจอ เพื่อนของ
มึงยังไม่พูดไปเรื่อยเปื่อยไม่เห็นเจอสักทีมึงจะรัดแล้วมึง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอีกไม่นานจะเจอแล้ววิเชียรรัตน์
มึงรู้ได้ไง
เอ้าแต่ฉันรู้อยู่เนี่ยกันนี่ไงแหวนฉันจำได้เลย
โอ้ใครก็พูดได้แหวนเทียนรัต
ฉันจำได้แล้วว่าตอนเด็กๆเนี่ยมันเคยเอาแหวนตรงนี้ให้ดู
เฮ้ยมึงจำได้ไง
เป็นแหวนของพระคุมัน
ใช่หรือเปล่า
ใช่สิ
แม่ หญิงเพคะ เสด็จแม่ ทำไมปิดขนาดนี้ล่ะเพคะ
นี่หญิงหญิงเอามาลูกเมืองเลยไปหญิงไม่รัดกุมต้องรัดกุมลูกต้องปิดให้เยอะที่สุดรู้รู้ตอนนี้โควิดมันกำลังระบาดไอ้พวกขอทานมันสกปรกขนาดไหนตรงไหนลูกคะตรงนี้ลูกใช่
อยู่ตรงไหนลูก
จ๋าใครมา
ยัง แม่หูดีเหลือเกิน
ไม่มีคนมา
นี่ใช่ไหมลูก
เพคะ
นี่พวกแก ทั้งสี่ตัว
เอ้า เอ้าแขนด้วน
เอา
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นคนบ้าคนบ้าไอ้
นักร้อง
ง่อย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 
แปลกๆนะเพคะ
ฮะเป็นง่อยเป็นง่อย
ไม่ตายจริง
ไม่ใช่ไม่มึง
อ๋อ แล้วนี่อันนี้นี่นี่ตาบอด
ตาบอดครับ
อันนี้
แขนด้วยครับ
แขนด้วย อันนี้
ยาวอ่อนยาวอ่อน
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนหรือว่า
แล้วรู้ได้ไงว่ามันยาวอ่ะ
รู้อ่ะเป็นยาวเป็นนักร้องยี่สิบแปด
โอ้ย เหี้ยขยันร้องไม่มีใครขอ
แล้วไอ้นี่เขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นครับ
อ้าว
ตัวนั้นเป็นน่ะ
อ๋อนั้นเป็นครับผมทำใบเบิกเลิกขอเป็นแล้วครับ
อ้าวมีด้วยเหรอมันไม่มีหรอกคนเราเนี่ยนะถ้าเป็นพิการเนี่ยมันก็ต้องเป็นพิการตลอดไปมันไม่มีวันเลิก
คุณไปเอาคนจัดที่มาจากไหนครับคนพิการเขาสามารถเลิกเป็นได้ครับผม
ไปเลิกไปได้ยังไง
อ้าวผมนึกอยากจะเลิกเป็นผมก็ไปทำใบเบิกผมก็เป็นแล้ว ผมเลิกแล้วผิดตรงไหนอ่ะอยู่ๆไปแท้งอยู่เป็นกูเอาเงินให้กูสามสิบล้านเลยนะ
แม่
ว่าไงลูกลูกให้แม่เท่าไหร่
เสด็จแม่ทวงแหวนด้วยไหมคะ
เดี๋ยวก่อน
นี่เป็นใครเนี่ยออกจากบ้านไป
ฉันคือนางข้าหลวง
ฮะ
ขององค์หญิงดวงมาร
น้ำข้าหลวง
ใช่
แก่ขนาดนี้ใช่ไหม
แม้เป็นขนาดนี้มึงยังเห็นตีนกาได้ยังไง
โอ้โห
พูดเลยสิ
ใต้ตาใต้ตาเหี่ยวเป็นกูจะพูดไงวะ
เฮ้ยมึงอย่าลบหลู่กูมากนะ
เสียเวลาคุยเลยนะคะ
นี่ ฉันคือนางข้าหลวงขององค์หญิงดวงมาร
อ๋อ
ได้รับคำสั่งจากพระองค์ท่าน ให้มาขอแหวนคืนจากพวกเจ้า
งั้นผม
หากว่าต้องการทรัพย์สินเท่าไหร่จะมอบให้เพื่อจะแลกกับแหวนวงนั้นเพราะแหวนวงนั้นมีความสำคัญมากรู้หรือไม่
งั้นผมบอกเลยนะครับ
มัน
ผมไม่ให้ครับ
ทำไมจะพูดว่าไม่ให้แกรู้ยังไง
ถ้าหากว่าอยากจะเอาคืนให้คุณมาเอาคืนต่อหน้าผมเองครับ
โอ้
ทำไมฮะ
ได้ใจเห็นองค์หญิงถูกมอบแหวนให้หน่อยถ้าเป็นเอออยากจะได้แหวนคืนก็ให้องค์หญิงมาเอาเองมันไม่มากเหรอให้ขอทานไอ้สอง
มันไม่ มันไม่มากเลยครับ
ไอ้สองข้อ
ทำไมครับ
ไอ้ ขยะสังคมไอ้เสนียดจัญไร
แล้วกูไป เอาอีเหี้ย กูไปฆ่าพ่อแม่มึงตายเลยเนี่ย
ยอ
โอ๊ย
มาบ้านกูแท้ด่าหัวทางเลย เหี้ยจับผมคืนไม่ได้ไหม
ใจเย็นเพื่อน
รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้แต่พวกกูน้อยไปแล้วเหี้ยพวกกูนี่ถีบทุกตัวได้ลงแขกแม่งเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้นี่มันสติ
โอ้
ใจร้อน
ไหน
ไปเถอะเลยครับเสด็จแม่
ใจเย็นดิเดี๋ยวมีเรื่อง
ใจร้อนขนาดนี้มึงก็แล้วที่ตอนที่แรกยังไง
เออ
พูดด่าพวกกูดีๆเลยพูดอย่างนี้นะ
มากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
อะไร
ฉันเป็นนางสนมในวังนะ
ขนมจะเดินไงไม่รู้จัก
เอ้า
ฉันไม่อยากจะเสียเวลาพวกแกมากมาย
เฮ้ยอย่าเสียเวลาบอกจะมากูไป
เสด็จแม่ไปดิ
เอ๊ะ
ทิศ
เพคะ
เอ๊ะจะลงแขกแม่งเขีย
ไม่ต้องพูด นั่งเฉยกูจัดการเอง
ให้มันให้
เอ๊ะ มึงโกรธอ่ะ
มัน มันเกาแหวนต้องมีเลสไนแน่ๆเลย
มันต้องมีอะไร
ต้องมีเลสไนแน่ๆ
ก็มีก็มีที่มายืนด่ากูถอดถอดถอด
เบาเบาเบา
เออ เฮ้ย ตรงนู้น เดี๋ยวกูจัดการมึงแน่เฉยกูเนี่ยโอ้โหเนี่ยเพื่อน
เฮ้ย
กูทำเพื่อมึงได้เอาเถอะนะ
สรุปมึงโกรธใคร
กูบอกนะ
แต่ว่าเหี้ยแก
กูจะทำเพื่อมึงนั่งตรงนี้เลยเพื่อน จัดการทำไมมึงอะไรกู
แหวนวงนั้นมันมีค่ามากเพราะว่ามัน อย่า อย่า อย่า
เสด็จแม่อย่าแต่อ้าเลยนะ
เรา เราขอถอนคำพูด
ทำไม
เราไม่ข่มขืนแล้ว
ทำไมอ่ะ
เล็บตีนยังเหี่ยวข้างในไม่ต้องลึก
ไม่รู้หูตามึงนี่เร็วแถวพาวนี่นะสิ
สภาพการถ้าถอดแก้ผ้ามาคงจะเป็นพังผืดควาย
มึงรู้ได้ยังไงนะมึงไม่พูดจามึงยัง
เข้า
กูจะล่อง่ามตีเอง
ไม่ได้รู้ ไอ้ชักไร
นั่งเฉยเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวกูจะถาม
ปัญญาอ่อนจริงหรือเปล่าเนี่ย
เอาไงมา
แหวนวงนั้นมันมีความสำคัญมากเพราะมันเป็นแหวนมั่นขององค์วิเชียรรัตน์แล้วตอนนี้ องค์วิเชียรรัตน์เสด็จมาแล้วเพื่อจะต้องทำการแต่งงานกับดวงวันหากไม่มีแหวนวงนั้นอ่ะงานแต่งงานจะเกิดขึ้นได้ยังไงศึกสงครามก็จะเกิดความเดือดร้อนก็จะเกิดกับแผ่นดินเพราะฉะนั้นแล้วฉันขอแหวนคืน
มันก็เรื่องของคุณครับแหวนผมได้มาแล้วให้เอาเจ้าของเอาคืนเองครับ
เสด็จแม่กลับเถอะไหมคะ
ทำไม
ตั้งสาวขาวพวกขอทานและการศึกษาไร้สมองและความคิด
มึงรู้ได้ไงกูถามหาหาเดียวกูก็หลับมาแล้ว
มึงง่วง
พวกกูคนนอนง่ายคนมีบุญ
ทำไมนั่นมันโสโครก มันโสโครกขนาดนี้มันโสโครกกลับได้เลยนะมันไม่ได้แอบโสโครกด้วย
เอ้า พวกผมสองปกเปิดเผยครับ
เออไม่เป็นไร หากแกไม่ให้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเองแล้ววันใดที่การแต่งงานมันเกิดขึ้นวันนั้นพวกแกพวกแกพวกแกและพวกแก เดือดร้อนแน่จำไว้
ฮะ เดือดร้อน นี่เขา ทำอะไรเนี่ยเดือดร้อนอย่าบอกนะว่าต้มน้ำรอให้เรากินไวๆเลย
เป็นไปได้ยังไง บอกว่า ถ้าหากว่าแหวนวงนี้ ไม่อยู่แล้ว ก็แสดงว่าวิเชียรรัตน์ก็ต้องไม่อยู่ด้วย แต่พรุ่งนี้วิเชียรรัตน์จะแต่งงาน จะแต่งงานได้ยังไงในเมื่อวิเชียรรัตน์ตัวจริงมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
กระทือบาตวาดว่าเออตวาดว่า ตัดความนิดรักชีวิตคิดกลับเออคิดกลับมา
ชีวิตนี้
เขาอยู่นี่ที่ไปไหนละ เขาข้างตรงนี้ไปยืนลำโพงนั่นน่ะ
เอาล่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยอะไรกันมากแล้วเฮ้ยฉันจะบอกให้ฉันนี่แหละเป็นวิเชียรรัตน์ตัวจริงเอง
นั่นไง
ถามทีละคน ฉันรู้ว่าพวกแกสงสัยฉันรู้ว่าพวกแกเนี่ยอาจจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจตัวข้าแต่ข้าขอถามก่อนวันนี้ที่จะมานพจะมานี่ที่ ทำไมเจ้าถึงตามหาวิเชียรรัตน์ลองบอกข้ามาสิ พ่อเขาบอกว่าถ้าหากว่าเจอไอ้วิเชียรรัตน์หน่อยแล้วก็น่าดู พ่อบอกมาเจ้าชื่อมานพ พ่อเจ้าชื่อพญาทรงธรรมพญาทรงธรรมเป็นทหารในเมือง ที่บอกว่าให้มาตามหาวิเชียรรัตน์เนี่ยก็รู้ไหมหมายความว่าไงหมายความว่าไงถ้าหากว่าเจ้าเจอวิเชียรรัตน์และถ้าเกิดวิเชียรรัตน์ยังสบายดีอยู่ วิเชียรรัตน์จะแต่งตั้งให้เจ้ามียศถาบรรดาศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่น่าดู
เนี่ย พี่วิเชียร
เออ
ช่วยบอกไอ้เฮียนี่เขาหน่อย
เอาไหม
เขาเป็นเฮียอะไรของเขาเนี่ย หอบหืดเหรอ
มีคำถามใช่ไหมเพื่อน
เออ
มึงมีคำถามใช่ไหม
กูโกหกกูมาตลอด
มึงรู้แล้วว่าวิเชียรรัตน์คือกู
เออ
มึงมีอะไรอยากจะบอกวิเชียรรัตน์
กูผิดอะไร กูผิดอะไร
มึงมึงมึงไม่ได้ผิดอะไร
เออ เออ
ก่อนที่จะออกมานี่คืออะไร
เจ้าต่อยกู
ต่อยมึงแล้วพูดว่า
ต่อยแล้วก็บอกว่ากูถามว่ากูผิดอะไร
เออ
อยากรู้ว่าผิดอะไรให้ไปถามวิเชียรรัตน์ว่ากูผิดอะไร
เออ มึงไม่ได้ผิด
ไม่ผิดไง
มึงไม่ผิดเพราะว่านั่นเป็นกลอุบายให้มึงออกตามหาวิเชียรรัตน์ผมถามหาวิเชียรรัตน์เสร็จปุ๊บพอเจอกูมึงจะได้ปกป้องกูมึงไม่ได้ผิดอะไร
อ่ะ คือให้ปกป้องแล้วสรุปแล้วกูผิดอะไร
ถูกต้อง กูก็บอกมึงอยู่นี่ไงมึงไม่ได้ผิด
เออ
มันเป็นกลอุบายของพี่กู
เออ
พี่กูให้ออกมาตามหากู
เออเจอแล้วไง
เสร็จปุ๊บมึงปกป้องกูรู้ความจริง
เออ เออ อะไรแหละ
มันเป็นกลอุบายของพี่กู
เขาให้มาทำอะไร
ให้มาปกป้องกู
อันนั้นก็ปกป้องแล้วไงแล้วกูผิดอะไร
เออ กูก็บอกเป็นกลอุบายของพี่กูเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวกลับไปถามพี่กูเลยว่าผิดอะไรกลับไปถามพี่กูเองแล้วกัน แล้วมึงอะ
แต่มึงเนี่ยสุดยอดมาก
เอาวะ
สุดยอดจริงๆ
สุดยอดเรื่องอะไรวะ
กูยอมรับฝีมือวังเพื่อน
แสดงว่ากูเนี่ยฆ่าไอ้พวกนั้นได้
อ่ามึงทำให้แม่กูนั่งจนถึงจะเลิกได้
คิดดูไม่ใช่แม่คนนี้คนเดียว
เออ
อีกหลายคนที่จะลุกแต่ไม่กล้า
เชื่อยอดมาก
เขาจะลุกต่อเมื่อพวกเราไม่ได้อยู่หน้าเวที
แล้วเสือเขาอยู่ข้างหน้าเขาก็นั่งข้างหลัง กลับไม่ได้
ไม่ได้
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันจะไปหาหญิงดวงมา
อ่ะ
ฉันจะบอกความจริงว่าฉันเนี่ยคือวิเชียรรัตน์
แล้วพวกกูอ่ะ
ตามพวกผมฉันนะ ปลอมตัวเข้าไปไปเปิดโปงพรุ่งนี้วิเชียรรัตน์ตัวปลอมต้องรู้แน่ว่ามันเป็นใคร
ได้เลยวิเชียร
ไป ระวังระวังตัวเฮ้ยไป
ตัว
ความจริงก็เปิดเผยการแต่งงานพรุ่งนี้ จะได้รู้กันว่าใครคือวิเชียรรัตน์ตัวจริงและตัวปลอม